อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอหรือเปล่า อยากให้กระซิบบอกแค่เบาๆแค่อยากให้เรารู้กัน
คุณเก๋ หายเร็วๆนะ ผมรักคุณนะคุณเก๋ ไม่ว่าใครจะมาบังคับ หรือมาห้ามให้ผมไม่รักคุณ เป็นตายยังไงผมก็ไม่ยอม เห็นไหม ไม่มีใครรู้ใจคุณเท่ากับผมหรอก แม้กระทั่งเรื่องน้ำส้ม ผมก็ยังจำได้นะ
เพลิน ผมอยากจะขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณไม่ผิดหรอกคุณเชิงชาญ ถ้าจะผิดก็ผิดที่ผมกับน้องนี่แหละ ชาติกำเนิดของผม มันต่ำต้อยกว่าคุณกับคุณเก๋มากนะ
อย่าพูดแบบนั้น อย่าทำให้ผมรู้สึกแย่ไปกว่านี้เลยครับ มันเป็นเพราะความเหมาะสม ไม่ใช่ชาติกำเนิด
ความเหมาะสมเหรอ คุณจำไว้นะครับ ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆเหมือนกับชาติกำเนิดหรอก สักวันผมจะยืนเทียบกับคุณเก๋ให้ได้
เดี๋ยวก่อน ถ้าน้องเก๋อยากจะพบนาย จะให้ผมทำยังไง
คุณเก๋รู้ดี ว่าจะเจอผมได้ที่ไหน คุณเก๋ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล
หัวหน้าคะ นี่เราช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยเหรอคะ
ฉันกำลังหาทางอยู่เหมือนกันนะ
โธ่เลิน แม่ไม่รู้จะช่วยลูกยังไง
ใจเย็นไว้นะแม่พร เอาเถอะ ฉันจะลองพูดกับไอ้สูตรมันดูอีกครั้งหนึ่งนะ
หัวหน้า
แม่พร เด็กสองคนเนี่ยก็เหมือนลูกฉันนะ พ่อต้องทำหน้าที่เพื่อลูก
ไอ้ชา เอ็งมีอะไรก็ว่ามา
ไอ้สูตร ข้าอยากจะพูดแต่จะขอร้องเอง เอ็งอย่าทำแบบนี้เลยวะ
มันสายเกินไปแล้วไอ้ชา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ถูกกำหนดไว้แล้วไม่มีทางแก้ไข
นี่ก็อยากให้คุณเก๋เนี่ย เป็นทุกเป็นชั่วชีวิตเลย เอ้ยสูตร คิดให้ดีๆนะ หรือว่าแก อยากให้คุณเก๋เนี่ยตรอมใจเหมือนแก้วตา
ข้ายอมรับว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยข้าตัดสินใจผิด แต่คราวนี้ ข้าทำในฐานะที่ข้าเป็นพ่อ พ่อทุกคนย่อมรักลูก แล้วพ่อทุกคนอยากจะให้สิ่งที่ดีๆที่สุดแก่ลูก ไอ้ชา เอ็งไม่เคยมีลูกเอ็งไม่รู้หรอก
ใช่ ถูกเองไอ้สุด ข้าไม่เคยมีลูก แต่ข้าก็รู้จักรัก ข้ารักไอ้เพลินเหมือนลูกในไส้ เพราะฉะนั้นนะ ข้าก็อยากให้สิ่งดีๆกับลูกของข้าเหมือนกัน เอ็งอย่าทำผิดซ้ำสองเลยวะ เห็นกับคุณเก๋ เห็นกับแก้วตาเถอะ
ไอ้ชาข้าขอบใจเองว่าที่อุตส่าห์มาพูด แต่ว่า ก้อยมันแล้วแต่เวรแต่กรรมแต่ว่าข้าก็ไม่รู้จะทำยังไง
น้องเก๋
คุณพ่อ
คืนหนึ่งเต็มๆก็อีกเกือบวันหนึ่ง แต่ลูกไม่เป็นอะไรพ่อก็ดีใจสุดๆแล้ว
สร้อยเก๋ สร้อยหายไปไหน
นี่ใช่ไหมลูก
ตกใจหมดเลยค่ะ นึกว่าทำหายไปแล้ว
นี่มันคงสำคัญมาก พ่อเห็นเก๋หน้าซีดเชียว
เพลินมาเหรอคะพ่อ แล้วเขาไปไหน โอ้ย พี่ชาญ ขอโทษทีค่ะเก๋มองไม่เห็น
น้องเก๋หายดีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง
ทีหลังจะทำอย่างนี้อีกนะลูก ถ้าเก๋เป็นอะไรไป แล้วพ่อจะอยู่ยังไง
โห คุณพ่ออย่าพูดแบบนี้สิคะ เพลินอยู่ไหนคะคุณพ่อ
เพลินเขารอน้องเก๋อยู่ค่ะ เขาบอกว่าพอน้องเก๋ตื่นขึ้นมาเห็นดอกไม้เนี่ย น้องเก๋ก็จะรู้ว่าเพลินอยู่ที่ไหน
นายคนนี้ชอบทำตัวลึกลับจริงๆเลย พ่อคะ เก๋ขออนุญาตไปหาเพลินนะคะ
ให้พี่ไปส่งดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะเก๋ไปเองได้
ให้น้องไปเถอะ
ครับคุณอา
ขอบคุณมากนะคะพ่อ ที่เข้าใจเก๋ เก๋รักพ่อค่ะ
พ่อก็รักเก๋ ชีวิตเป็นของลูก ลูกคิดจะทำอะไรก็ทำ นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบทำอะไรให้ตื่นเต้นอยู่เรื่อยเลย ขอบคุณนะเพลิน
เพลินปล่อยเพลิน ปล่อยอ้อย เพลินทำแบบนี้ทำไม เพลินใช้อ้อยเป็นเครื่องมือใช่ไหม เพลินทำแบบเนี้ย อ้อยเจ็บยิ่งกว่าเพลินไม่รักอ้อยสิ เพลินดูถูกอ้อยเพลินไม่เห็นอ้อยมีศักดิ์ศรีเพลินไม่เห็นคุณค่าของอ้อยอะ
จอย ผมขอโทษ
เก็บคำขอโทษเอาไว้ใช้กับยายรองเกดนั่นเถอะ เพลินรู้ไหม ผู้ชายที่ทำตัวดี ที่ทำตัวเสียสละทำให้ผู้หญิงเจ็บขนาดไหน ขอร้องนะเพลิน เลิกทำตัว แล้วก็เลิกล้อเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิงแบบนี้สักที พอได้แล้ว
จอยจอยผมไปส่งจอย
ไปตายซะ
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รับเธอ เข้ามาในใจทำไม